เออ เออ
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัส
เออ
คอมทำไมมึงถือสมุดลอยได้วะเนี่ย
มาเขาว่าไงวะ
เออ
มึงถือสมุดลอยได้
อะไรเป๋
มึงลอยได้
กูถือสมุดเราได้เออ
กูตะเกียบไปเป๋ กูจะกลายร่างเป๋เออ
เออ
เป๋กูจะกลายร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพามึง
กูจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่กูเป็นทุกอย่าง
มาแล้วเดี๋ยว
เออ
ดูสกิลที่คอมดิ
เออ
เออ
เออเออเออ เออ
เออ
โอ้ยคอม เออคอมเออ
เหี้ยอะไร
เออ เออ เออ
โอ้
เฮ้ย iron golem ไปที่ที่
มันทำ มันเป็นคาบที่ให้ให้ซอมบี้มันรู้ตัวว่ามึงอยู่ไหนเฉย
เดี๋ยว เร็ว เสียอย่าเพิ่งหลับไอ้เหี้ย เสียอย่าเพิ่งหลับ เอา
สวย
คาดคอไปเนี่ย
<laughs>
ว่าละ
เหี้ยโคตรเหี้ย
I'm no world
เฮ้ย เหี้ย
เพียงใส่สีรักมีเกี่ยว
เฮ้ยบาปนะเว้ย
ฮะ
บาปนะเว้ย
ทำไมถึงบาปวะไอ้เหี้ย
แม่งสวดมวยเนี่ย
กูไม่รู้ด้วยซ้ำมันคืออะไรมันแบบเหมือนกูจำได้ว่ามันคือเหี้ยสักอย่างแล้วกูแบบ
เหี้ยอะไรไม่รู้หมี่เกี๊ยวเหี้ยอะไรไม่รู้
เหมือนตอนเหมือนตอนที่เล่น Garry's Mod ไอ้เหี้ยเสกก็อดซิลลาใส่ในเมืองไอ้เหี้ยไอ้คอมแม่งคอมแหลกเลยสัส ตัวโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยพ่อของใครแม่งยังใครทำ mod วะ
อ่ะของจริงไงเหี้ยของแท้รู้จักวะ
เสียง เสียงเหี้ยอะไรวะคอม
ไม่รู้กูก็ได้ยิน
ฮะไม่ได้ยินทำไมกูได้ยินวะ
เสียงเว้ย
ไม่กูก็ได้ยินกูพูดนะไม่ใช่กูไม่ได้ยิน
โอ้เหี้ยเลยไว้สัตว์
สิ่งเหี้ยแล้วแม่งเหมือนไอซีมันตอนในน้ำแตกอะ
แม่ง
เสียงเหมือนกันเลย
เออเสียงงั้นเลยเหี้ยแบบเออ
เสียงคนควายเลยอะ
ลองลงเหมืองวะ
เฮ้ยจะลงเมืองเลย
มอดมอดนี้ มันบอกมึงบอกว่ามอดนี้มึงแบบไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวมากแบบเล่นแล้วขี้แตกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยขี้แตกเลยอะคอม เฮ้ยคอมสวยดีว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แม่ง
โอ้ย ถ้ากูกระเด็นไปข้างหลังนะสักกูจะกูจะวิ่งมาฆ่ามึงให้ได้ไอ้เหี้ย
แม่งใส่บิกินี่ในการล่าของเลยแบบ
เอาชเนตดูอะไรได้ด้วย โอ้ยไอ้คอม
อ๋อแหลกแหลกอ๋ออ๋อ
โอ้ยกูหิวไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้คอมมันจะอุ้มไปได้ยังไงวะ
อะไรนะจะ
โอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้อะ ตัวมันเล็กนิดเดียวเลยวะเนี่ย
เอ้ย โอ้ยทุกคน
ว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ย
โอ้ยทุกคนเจอทุกคน
หุบปากพม่าไอ้เหี้ย
มึงลงไปจริง
เฮ้ย
มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ปากมันใหญ่จังวะ
เว้ย เหี้ยเวลาเดินเบียดกันชอบผลักกันเหี้ยแม่งผลักตุกไปเหี้ย
ที่บอดี้บล็อกไอ้เหี้ย
แล้วแม่งแบบมึงฟังเสียงไอ้ข้างล่างไอ้ไปเหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูมึงปักถอน
เสียงไอ้ซีแล้วน้ำไปอะไรเหี้ย
ปักถอนปัก
จริงเลยลองฟังดิ เฮ้ย
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้า what the fuck
อะไรอ่ะ
อ่ะตกบล็อกอย่างรวดเร็ว มึงรอไอ้คอมเยเกอร์คอมสองคนนะ
โอ้ย
เฮ้ย
กูตายแล้วไม่ไม่มีอะไรกินเนี่ย
กูเปล่า
ไอ้เหี้ยเยเกอร์มันคอมสองคน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอมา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 
เยเกอร์มันคอมสองคน
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ที่ไป
เฮ้ย เฮ้ยตายแน่มึงเนี่ย ตายแน่
ไม่ ไม่
เยเกอร์กับ
อดอ้วนอย่างไรเยอะ
เฮียเฮีย
เฮ้ยอะไรอะไรเรืองแสงด้วยอ่ะ
มาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ข้างล่างเหรอ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ใต้น้ำอ่ะ
อันนี้มึงมันจะอมได้ยังไง
เฮ้ยอยา
ปากมันเล็กนิดเดียวไอ้วะเนี่ยไอ้ตัวเหี้ยแรกไอ้เหี้ย้
เฮ ย
โดนแล่นควิดเลย
แสบหูเว้ย
อันนี้แหละมันควิดไม่ได้ยังไงวะทุกคน
หนอมันเล็กนิดเดียวไอ้วะเนี่ย
โดนมันเล็กนิดเดียว
ว่ามันไม่น่าจะขวิดได้นะเว้ยเนี่ย
อ้าวเหี้ย
มึงโดนแรกขวิดไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่แล้ว ไอ้เสียวันดีวันดีวันดี
เฮ้ย เฮ้ยยีเกอร์ว่ะ
ตีตีตีตรงหัวตรงหัว อย่างนี้เลย
เออเอาละทุกคนไอ้นี่มันจะมาขโมยเตียงเราไปได้ยังไง
ไอ้เหี้ยมึงขโมยเตียงไอ้สัส
วะ
ที่เราเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หัวหัว
เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไรกัน
ข้ากู
ไอ้ควาย
เชี่ยมันมีนักรบด้วยเฮ้ยมอสโคตรเจ๋งเลย
เอาทุกคน
ทำอะไรกัน
มันจะแซงเราไปได้ยังไงวะตอนนี้เดียวเลยครับ
ความมันน่าจะแทงได้นะเว้ยเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรกัน
ตีมันทำไม
เดี๋ยวเอาเตียงมา
ไอ้คนที่เล่นไม่ใช่กูคอมไอ้ไลท์มันเล่นอยู่
จริงป่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะเนี่ย
ไร
ส่วนพวกกูนั่งส่วนพวกกู
ฮะอะไร
อะไรให้
หายอ่ะ
ไหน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 
เชี่ยไม่มันอยู่ตรงหัวคอมใช่ไหม
อืมพูดไปแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ตรงไหน
เหี้ยตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยขอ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 
ฮะ
คนอิตาลีเขาขอบคุณกันแบบนี้แล้วเว้ย
โอ้ยสัตว์ โอ้ ไม่หยุดเลย
ช่วยกู
แสบหูไหม
ขอช่วยกู ขอช่วยกู
ตัวเหี้ยอะไรกูตายไปแล้ว
วิ่ง ตัวอะไรน่ากลัวจัง ไอ้คอมกูอยู่ทางซ้ายทางขวามึง
ไหน ไหนวะ
หันมาสิ หันมาหันมา
กูไม่เห็น
ซ้ายซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา
สรุปซ้ายขวาซ้ายขวาแม่มึงไงเนี่ย ธนูปักที่หัวใจเหรอ
แต่มันตีเดียวตายเลย
ทำเหี้ยอะไรมึงก็เดี๋ยวโอ้
กูเปล่ากูเปล่า ช่วยเอา เอ้ยคอมมึงอยู่ไหน
กูก็อยู่ที่เดิมกูจะไปไหนอ่ะ
กูไม่เห็นมึง
เฮ้ยเหี้ย
อยู่ไหน Where are you คอม Where are you
อยู่ใกล้มึงแหละ
คอม Where are you คอม Where are you คอมช่วยกู
ช่วยเหี้ยอะไรกูไม่มีอะไรช่วยเรากูตายแล้ว
ช่วยกู กูจะตายอีกแล้วคอม คอม
ไม่ กูจะแตกแล้ว
คอม คอม ช่วยกู
อะไรกูช่วยมึงยังไง
ช่วยกู มันจะฆ่ากู
เอาให้มันฆ่าไปเลย
กูตายไปสิบกว่ารอบแล้ว
กูอยู่นี่กูนั่งครับของอยู่นี่
ไหนไหนไหน
มึงพาอะไรมาน่ะ
คอมช่วยกู
มึงพาใครมาน่ะ
มันมาแล้วคอม มาแล้วมันมาแล้ว คอมมันมาแล้วมันหนีทำไมคอมเตะคอสู้มาสิ
โอ้ยกูปิง
ช่วยอยู่คอมกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ไอ้เหี้ยมึงตีไม่เข้าเลยไหนล่ะ
เข้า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 
ไอ้แต่จะตีมาหากูดิ เราล่อไปล่อไปตีไปตีไปกูรับของก่อน เออเออทำกันแหละเออเออเออไปละ
เดี๋ยวเย็ดโดนสเปคกูหน่อยเฮ้ พร้อมเชื่อกูเองดูกูแฟน
ตังค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลือดมันลดอยู่เห็นไหม
แล้วตีมากี่อ้า
ไอ้คอม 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 ไม่
แล้วของกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะกูให้กูให้กูให้ คอมดับของไงวะ
กดคิว หรือไม่ก็ลากออกมาเลย
เอาดีดี
ไหนของกูอะ
หลังมึงอ่ะตัวหนึ่ง
ไหนวะ
มึงข้ามเลย
แป๊ะ
เชีย
อะไรดีดีดีอ่ะความรู้จุดดีในแมปคืออะไรวะ
ตาย
นี่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดูดิ
ตายเป็นลางเลย
เออ
มึงจะตายเกิดตายเกิดจนฆ่าไม่ได้
เย้มึงอ่ะกูขยับเอามึง
มันกระโดดด้วยดีไรมันกระโดดด้วยดี